ขอต้อนรับเข้าสู่เสียงกระซิบจากเงามืด พอดแคสต์เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องเล่าที่อาจจะทำให้คุณหันกลับไปมองประตูห้องนอนอีกครั้งก่อนนอนคืนนี้ เรื่องเล่าวันนี้มีชื่อว่า เสียงเคาะจากห้องเก็บของ คุณเคยมีของบางอย่างที่ไม่กล้าโยนทิ้ง แต่ก็ไม่อยากเก็บไว้ใกล้ตัวไหมครับ เมื่อ2 ปีก่อน ผมย้ายเข้าไปอยู่บ้านเช่าหลังหนึ่งที่ค่อนข้างเก่า แต่ค่าเช่าถูกอย่างไม่น่าเชื่อ ตัวบ้านมี2ชั้น และที่พิเศษคือมีห้องเก็บของเล็กๆ อยู่ใต้บันได ซึ่งเจ้าของบ้านบอกแค่ว่า อย่าเปิดมันถ้าไม่จำเป็น ผมไม่คิดอะไรมากตอนนั้น จนกระทั่งคืนแรก เวลาประมาณตี 2ผมสะดุ้งตื่นจากเสียงก๊อก ก๊อก ก๊อก เสียงเหมือนมีใครเคาะบางอย่างเบาๆ จากด้านล่างของบ้าน ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเสียงข้างบ้าน หรือไม่ก็แมว แต่พอฟังดีๆ มันดังมาจากห้องเก็บของ คืนต่อมาก็ยังคงมีเสียงเดิม ก๊อก ก๊อก ในเวลาเดิมเป๊ะ คืนที่3ผมทนไม่ไหว เลยตัดสินใจเอาหูแนบกับประตูห้องเก็บของ และตอนนั้นเองผมได้ยินเสียง กระซิบ เบาๆ คล้ายเสียงผู้หญิงพูดว่า เปิดให้ฉันออกไป ผมถอยห่างทันที ล็อกประตูห้องแน่น และเอาโต๊ะมาวางขวางไว้ นับแต่นั้นผมไม่เคยได้ยินเสียงอีกเลย แต่ทุกครั้งที่ผมเดินผ่านห้องเก็บของ ผมรู้สึกว่ามีสายตาบางอย่างกำลังจ้องมองจากข้างใน ถ้าคุณมีห้องเก็บของในบ้าน คืนนี้ลองฟังดีๆดูนะครับ ว่ามีอะไรอยากให้คุณเปิดประตูหรือเปล่า ขอบคุณที่ฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า แล้วอย่าลืมปิดไฟก่อนนอน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ